สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยทองกันต่อนะครับ วันที่ 3 เดือน 10 นะครับผม สำหรับพี่ๆคนไหนกินเจก็ขอให้อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มกายนะครับผม <laughs> เรามาดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day ก็เมื่อวานจบ bearish นะครับ สร้างแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีไส้ยาวทางด้านล่างนะครับ ตอนนี้ เราจะเห็นได้ว่าเขาลงมาแตะ trend line นะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ บริเวณแนวรับระดับ time frame day นะครับ ต่อไปไปดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมง ถ้าเราดูซ้ายมือนะครับ จะเห็นว่าติดแนวต้านนะครับ นี่นะครับ แนวต้านระดับ time frame trend line นะผม trend line ระดับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ติดต้านระดับ time frame day นะครับ ซึ่ง พี่มินดิก้าเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ตรงจุดที่ผมไฮไลท์ไว้นะ ตั้งแต่เช้านะ 7 โมงกว่านะครับผม แต่ว่าเขาน่าจะยังถืออยู่นะครับ เขาวาง stop loss ไว้บนนี้นะครับผม เพื่อลุ้นให้ลงไป โซนทางด้านล่างครับ หรือว่าลงไปเติมไส้ระดับ time frame day นะครับผม ตอนนี้เขาก็ยังถืออยู่ ขอดู 4 ชั่วโมง ถ้า 4 ชั่วโมงแท่งนี้จบ bearish ก็มีโอกาสที่จะวิ่งลงไปต่อนะครับ ถ้าเรา swing trade ไม่ทันอาจจะต้องเล่น scalp นะครับผม เดี๋ยวผมไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค กรอบนี้นะครับ ถ้าเบรกลงไม่ได้มีโอกาสลงมาถึงโซนนี้นะครับ ประมาณ 600 จุดนะครับผม ส่วนกรณีเล่นขึ้นก็รอเบรกตรงนี้นะครับ ประมาณ 300 จุด แต่ว่าเล่นขึ้นก็ต้องระวังนะครับ อย่าลืมนะครับ มี trend line ขากดนะครับผม ส่วนกรณีเล่นลงผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านะ เพราะว่าหนึ่งเลย time frame day นะครับ มีไส้ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ trend line อยู่ค่อนข้างไกลนะครับ เนี่ยมีโอกาสลงไปนะครับ 4 ชั่วโมงก็ไปทิศทางลงนะครับ ระวังแนวรับ time frame 4 ชั่วโมงด้วยนะครับผม นี่นะครับ ส่วน GJ นะครับ โอ้ GJ เมื่อวานผมโดน stop loss ไปนะครับ GJ เข้าไวไปนิดนึง ผมไปเข้าตรงเนี้ย แล้วก็โดนออกไป จะมาเข้าอีกทีผมก็ประสบการณ์ยังไม่ถึงไง ผมแบบ หาจุดเข้าไม่ได้ แต่ว่าพี่มินิก้าเขาก็เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วพี่รู้ไหมว่าเขาปิดตรงไหน นี่เขาปิดตรงนี้ 2,500 จุดนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงกล้าถือนะครับ เราไปดู time frame week นะครับ จังหวะที่เขากล้าถือนะครับ เพราะว่า week แท่งนี้นะครับ มีไส้ยาวทางด้านบนนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นมาเติมไส้นะครับผม บวกกับ time frame day ก็มีไส้นะครับ นี่ เห็นไหม ก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมา นั่นคือเหตุผลที่เขากล้าถือต่อนะครับ โอ้บวกมา 2,000 กว่าจุด อีกนิดเดียวจริงๆผม เข้าไวไปนิดนึง ดู GJ นะครับ time frame day ขอดู week หน่อย week กำลังจะติด ไส้นะ อาจจะต้องหาจังหวะเล่นลงนะครับผม ตี trend line ครับปึ๊บ ปึ๊บ4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงติดแนวต้านนะครับ ซ้ายมือนะครับ ผมมองว่า น่าต้องหาจังหวะเล่นลงนะครับช็อตนี้นะครับ สำหรับใครเล่นสั้นก็ เอาไว้กรอบไหนดี กรอบนี้นะครับผม เพราะว่าซ้ายมือตรงนี้ติดต้านนะครับ ติดแนวรับ ถ้าเราเล่นตรงนี้นะ ลงมาเป็นที่เรียบร้อย ถึงเป้าแล้วนะครับ ผมไว้ตรงนี้เลย เพราะเบรกตรงนี้ไปได้มีโอกาสลงมาโซนนี้นะครับ500กว่าจุดนะครับผม แต่ว่าผมน่าจะหาจังหวะเล่นสวิงนะครับ เพราะตอนนี้เขาอยู่บริเวณปลายไส้ระดับ time frame week นะครับ แล้วก็หลุด trend line time frame 1 ชั่วโมงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซ้ายมือมีแนวต้านระดับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ต้องหาจังหวะเล่นซื้อลงนะครับ ส่วนใครเล่นสั้นก็เป้านี้นะครับ เป้าแรกนะครับ ประมาณ 600 จุดนะครับ ถ้าถึงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เป้าไกลนะครับสำหรับใครจะเล่นขึ้นนะครับ ขึ้นไปเติมไส้ระดับ time frame week นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับ ขอบคุณครับ